วันนี้นะครับหลังจากที่เรา gen โค้ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอวิธีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไป present ให้องค์กรหัวหน้า หรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ทำกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมลองตัวนี้นะครับว่าจะสามารถ edit ได้ไหมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ Gray Scale ได้แล้วนะครับ Sepia Invert เพื่อนๆเจ๋งมากๆ เจ๋งสุดๆนะครับผมคือมันสามารถ edit ได้เลย คือเอาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คือสมมุตินะครับ ว่าเรานำอยากมีไอเดียอะไรมาเจ๋งๆเนี่ยก็ให้มัน gen ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ Image Editor นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม BoomBigNose อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ตัวใหม่ที่ชื่อว่า DeepSite ครับเพื่อนๆ DeepSite เป็นเว็บไซต์ของทาง DeepSeek เลยนะครับ จะเพิ่งโปรโมทโมเดลตัวใหม่มานะครับ ที่ที่มีชื่อว่า DeepSeek วี ทรี นะครับ ที่ปล่อยมาวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เองเลยนะครับผม ตัว DeepSite ความสามารถของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Instant Coder เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าความเจ๋งเนี่ยก็อยู่ที่ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็การ Export นำมาใช้นะครับ บอกเลยว่าง่ายเหมือนกันนะครับ ง่ายสุดๆเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบดูนะครับว่ามันสามารถสร้างตัวเว็บไซต์ Image Editor ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย โอเค I need website image editor please please give me นะครับ โอเค วงเล็บนะครับ not too complex อ่า just test นะครับ จริง ๆ มันสามารถทำได้ complex มาก ๆ เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวเว็บ Hugging Face นะครับ จริง ๆ มันใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดสมัครสมาชิกของทาง Hugging Face ด้วยนะครับ ตอนแรก ๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันให้เพื่อ Authorize ตัวเรานะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอโค้ดโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เราก็มาดมยาดมหรือว่าจิบน้ำจิบกาแฟรอก่อนก็ได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวรอโค้ดมัน gen สักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมดมเป็นยาดมหงส์ไทยครับเพื่อนๆ หงส์ไทยก็คือเป็นตัวเคสที่ผมทำขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เป็นยาดมที่มี สอง รูนะครับ สามารถดมได้ สอง รูทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วปกติเนี่ยหงส์ไทยจะมีที่เป็นอ่าแบบนี้นะครับ ที่จะไม่มีตัวกันตัวไส้ยาดมหกนะครับ แต่ของผมเนี่ยสามารถใส่สวมอย่างนี้นะครับ กันไส้ตกได้เลยครับเพื่อนๆนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีฝาด้วยนะครับ แล้วก็มีพร้อมสายคล้องคอบอกเลยว่าเอาไว้เป็นไอเทมคู่กายเวลาทำงานนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยมีพลังในการ refresh ขึ้นนะครับ แล้วก็ดมทีได้ สอง รูเลยครับเพื่อนๆ แบบว่าเข้ารูตรงเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครอยากได้ตัวยาดมตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ตัวเว็บไซต์เนี่ยขึ้นโครงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัว ยู ไอ เนี่ยสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ น่าจะได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับหลังจากที่เรา gen โค้ดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำเสนอวิธีที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไป present ให้องค์กรหัวหน้า หรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ทำกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับ ก็มัน gen เสร็จแล้วนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมกดตัว upload image นะครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันนะครับว่า อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวผมลองตัวนี้นะครับ ว่าจะสามารถ edit ได้ไหมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ gray scale ได้แล้วนะครับ sepia invert เพื่อนๆ เจ๋งมากๆ เจ๋งสุดๆ นะครับผม คือมันสามารถ edit ได้เลย คือเอาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คือสมมุตินะครับว่าเรานำอยากมีไอเดียอะไรมาเจ๋งๆ เนี่ย ก็ให้มัน gen ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่ Image Editor นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดาวน์โหลดดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ โอเคโหต่อไปนี้เนี่ยถ้าผมอยากทำซอฟต์แวร์อะไรที่ โอ้เพื่อนๆมันดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ ก็ต่อไปนี้เนี่ยถ้าผมอยากทำซอฟต์แวร์อะไรที่ง่าย ๆ นะครับ เพื่อที่จะช่วยในการทำให้งานเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นในการจัดตารางหรืออะไรเงี้ย ผมว่าทำได้เจ๋งสุดๆเลยครับเพื่อนๆ แล้ววิธีการใช้งานเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผมจะนำไปใช้งานได้จริง ๆ ยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผม BoomBigNose มีคำตอบให้ครับเพื่อนๆอ่ามีอีกหลายฟีเจอร์เลยนะครับเพื่อนๆที่สามารถทำได้ แต่ผมขอ test แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าไปที่ตัวโฟลเดอร์ของเรานะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโฟลเดอร์เป็นตัวโฟลเดอร์ที่ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับอ่าเพื่อนๆก็สร้างได้เลยนะครับว่าเป็นโฟลเดอร์ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เขียนว่าชื่อไฟล์ว่า index dot html นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็กดมานะครับ กดมาเปิดด้วยตัว แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้ตัวอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใช้ Notepad ก็ได้นะครับที่อยู่ใน Windows นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเปิดด้วยตัว Code Editor ของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ผมทำไว้เล่นๆนะครับเพื่อนๆ เป็นตัว Panda นะครับที่เป็นเกม ทรี ดี Panda นะครับที่ผมได้ทำไว้แล้วนี่นะครับผมมันก็ gen แบบ ทรี ดี ได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้อง Panda กำลังกินต้นใบไผ่อยู่นะครับอาจสังเกตว่าตามันอาจจะ misalignment นิดนึงนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าเจ๋งสุดๆครับเพื่อนๆ บอกว่าผมรอแค่ไม่กี่นาทีก็ได้ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้สร้างตัวลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้เข้าถึงตัวเว็บไซต์ Panda ของผมได้เลยนะครับ นี่ครับ มีเพียงลิงก์ตรงนี้ทุกคนนะครับ หัวหน้าองค์กรเพื่อนร่วมงานต่างๆ สามารถเข้าตัวเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อเห็นไอเดียเราแบบชัดเจนนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันที่ตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เป็นตัว Image Editor ของเรานะครับ ผมก็จะทำการกดอ่าลบทั้งหมดเลยก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว DeepSite ของเรานะครับเพื่อนๆอ่าพิมพ์ตามผมเลยได้เลยนะครับว่า python ขีด m ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ง่ายสุดๆนะครับ ถ้าอยากลองทดสอบในตัวคอมของเรานะครับ ก็มันก็จะให้ไปที่พอร์ต แปดพัน นะครับ ก็กดเปิดมาได้เลยนะครับ ง่ายๆก็คือตัวนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับ เราก็สามารถใช้คอมเราเนี่ยมา แก้ไข Image Editor ได้ทั้งหมดแล้วครับเพื่อนๆ ก็ในเคสถ้าตัว DeepSite ตรงนั้นมีคนใช้เยอะนะครับ เราก๊อปโค้ดมาวางไว้ตรงนี้เพื่อใช้เองก็ได้ครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ ฟีเจอร์เนี่ยตามที่เราต้องการเลยนะครับ อ่ะ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นที่ผมได้เกริ่นมานะครับ เรื่องของการให้ทุกคนได้เข้าถึงนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอตัวแพลตฟอร์ม Netlify นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็คือเป็นตัวอุปกรณ์ที่เจ๋งและใช้ฟรีอยากมานำเสนอเพื่อนๆครับ โอเค วันนี้นะครับ เราก็มากดมา sign up ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็สร้างทีมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามากด add new site นะครับ deploy manually ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด browse ตัวไฟล์ to upload นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัวของโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มาอัปโหลดโฟลเดอร์ที่ผมเตรียมไว้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดอัปโหลดแล้วนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ตั้งไฟล์เป็น index dot html นะครับ โอเค อ่า ผมอัปโหลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพียงแค่อัปโหลดตัวโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าใช้งานตัวเว็บไซต์ที่สร้างมาจากตัว DeepSite ได้แล้วครับเพื่อนๆ เจ๋งสุดๆนะครับ ถ้าเราต้องการทดสอบไอเดียของเราเนี่ย โดย โดยเร่งด่วนโดยเร็วนะครับ แบบงานไวสุดๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เว็บไซต์เนี่ยได้เข้ามาแล้วนะครับ ตัว Netlify เนี่ยกดตรงนี้นะครับ Open Production to Deploy นะครับ เราก็สามารถส่งลิงก์ตรงนี้ให้ทุกคนได้แล้วครับเพื่อนๆ บอกเลยว่าแค่นี้เราก็มีตัวเว็บไซต์เป็นของเรานะครับ ในการที่จะสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผม test เป็นตัว Simple Image Editor ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบฟีเจอร์อีกนิดนึงนะครับว่ามันสามารถอัปโหลดตัวรูปได้อีกไหมนะครับ โอเค อ่า โอเค เพื่อนๆ ผมว่าสุดยอดมากครับ น่าจะทำงานได้ตามที่เราคาดหวังไว้เลยนะครับ ตัวฟีเจอร์ต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผม BoomBigNose นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมเลยนะครับ ผมจะนำเสนอคอนเทนต์เว็บไซต์เจ๋งๆ AI เจ๋งๆ เนี่ย ที่จะทำให้ทุกคนทำงานได้รวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ลิงก์ยาดมอยู่ใต้ใต้คลิปนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจผมหน่อยได้หน่อยนะครับ โอเค บ๊ายบาย